ตีนอยู่หัวแล้วคนนี้
<laughs> ตื่นแล้วบ่สบายดีปะลุงแล้วไหม
อาสบายดีลูกอาสบายดีได้ไหนอาสบายดี สบายดีอาสบายดีพี่น้อง
ก็ยังกินน้ำอยู่ มันน่ะก็ตื่นแล้วปะลุงเอ้ย พอสิ่งไปในเมืองไปซื้อยาให้ลูก พู้นแหละ ทางปากซองพู้นแหละพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านเฮาก็มีอยู่แต่ว่ามัน อย่างเขาจัดยาอ่อนหั้นเด้ ไปซื้ออยู่พู้นแหละ มันมีแต่ยาลดไข้ลาวนะ จ๊ะเอ๋ สิเช้าแล้วบ่ เกมแล้วหันหน่อยเกมแล้วป้าลุง
อิ่มแล้ว
จังไดก็เช้าแล้วเฮ้ย
อิ่มแล้ว เออ
อันน่ะ จังไดก็เช้าแล้วจะว่าเวียนหัวบ่จ๊ะ
เออ อ่ะนั่งลงลูกนั่งลง
นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
อย่าย่างลูกอย่าย่าง อย่าลงลูกอย่าลง
อ่ะย่างเลยย่างเลยย่างเลยเอ้ยน่ะยิ้มได้แล้ว
เอ้ยถูกใจ
ใส่อ่ะปิ้งปิ้ง อ่ะปิ้งปิ้งไอ้จักบาท กินข้าว ข้าวจี่บ่หรือข้าวต้ม หืม เออ กินก่อนก็กิน ไปไปหายาไปหายาไปหายา หายาเอ้ย
เป็นถาที่
สบายดีรอบหนึ่งพี่น้อง
แต่ไฟตู้น้อย
อาหารเช้าของเฮามื้อนี้พี่น้องเอ้ยแกงไก่ใส่หวายหวายที่น้องลีดเอาให้หั้นแหละ
ไม่ใหญ่อามาแต่ดงหมุดบ่
นี่ แม่น แม่ย่าเป็นคนแกงนี่พี่น้องกินก่อนบ่ดาว
กินก่อนแล้วเธอก็ทันมาแต่แล้วเธอกินกำลัง
อืมให้กินน้ำลัง
แล้วก่อนกินก่อนที่หิวเข่าเลย
แกง อ่อมไก่ใส่หวาย
นัวเป็นนัวเลย
เมนูนี้ก็บ่ค่อยได้กินนะ
หมดไปไว้เลย
ดุ นๆเป็นปีพู้นยังได้กิน
โอ้เขาบ่ซื้อบ่ได้กินบ่แต่เก่าเนาะ
มาใกล้ๆพี่น้องน่ากินบ่ บ่ได้อยากกินมาเด้อกินนำกัน
พ่อเนาะ ข้าวจี่ของพ่อแล้ว
มื้อนี้ก็บรรยากาศก็เป็นสีครึ้มๆพี่น้องเอ้ยโอ้ ครึ้มข้างนี้ก็ได้ บ่มีแดดดอกมื้อนี้นะ ก็ว่ามันบ่แดดแล้วสิพากันไปหาหน่อไม้วะ ลูกผัดไข่ อาไทยเด้ ไข่หาบ่ค่อยงอแงดอกกลางคืนก็หาดำอีอีดำเทื่อสองเทื่อหากบ่นอนได้อ้วก
ท้องแล้ว
อื้อ บ่สบายหั้นแหละเด็กน้อย หากบ่ได้ให้จนจังดอก มา
ข้าวจี่เพิ่น
พี่ๆกิน
ข้าวจี่เพิ่น
อืมข้าวจี่เพิ่นเดี๋ยวสิต้มใส่หมูสับให้ใหม่ คันเพิ่นบ่กิน
เบิ่ง ค้างเขาไว้
อืมเด้อหาเธอหักจักเธอสิกินหรือบ่เธอกินนมไป บ่กินก็อย่า
อายาย <laughs> ยำลิ้นกิน เฮ้ยยำถ่ายำ <laughs> โอ้ย
<laughs> สบายดี
สบายดีพี่น้อง
พี่น้อง มามาได้กินแล้ว
แกงหวายใส่ไก่
ไปไว้ใส่กัน แซ่บปะ แซ่บปะแน่บอกกินค่ะ กินเลยจ้ะ
กินนมอิ่มเลย
ที่สวยยังกินป้อนเธออีก อืมแซ่บมาก
หน่อยมันนัว
อืม ขมนะ
ผมบ่แห้ง มันน้ำกินเมื่อ
อืม ออกมาลูกเห็นมากินเลย อืม เห็นไหมเห็นไหม
ป้าเธอแกงแห้งดิ
อื
ป้าให้หน่อยก็แกงแห้ง
ม อืม
กินจบเลย
อืมโจ๊กอ่ะ โจ๊กอ่ะ ห้องมันมา ห้องมา ห้องห้องห้องโดกกันอืมถึงง่ายเลย
อืม มันตกกระดัง
คมพอดีสำนี้เนาะ
อืม
ถ้วยเดียวจบเลยพี่น้องเอ้ย น่ะ ห้องมันได้ไหม ห้องมันมาได้ไหม
เจอหัววายกับบุคุม คุมกับบ่แห้ง
จะต้มให้ว่าจิ๋วอ่ะ
อืม เนี่ยมันแหละ
อืม ก็มันดำอ่ะ
ถ้าฉันมาต้มใส่ถุงแล้วมันดำแล้ว
อืม
อืมมันบ่ดำหัวมัน
ห้องคุณน่ะไม่ไหวแล้ว
อืม หัวมันเป็นโคกใหญ่โคกกว้าง
อย่าลึกแค่นี้ มันลึกขนาด อืมนั่นน่ะ มาสบายดีได้ไหมสบายดี อ่ะปั่นหน่อยนะ จะเบิดแล้วลูก
หน่อยไปหาจะมากินเว้ย
อืม คมกับคมนัวคมแซ่บ คมไวนะ
ผมแกะแล้วสบาย อืมทางกระดัง
อยากทำกันกับอืม
เห็นไหม
ผักกระเดา
เห็นไหม
เป็นผักอีหุ่มอยากกินจักรจันทร์
ป่นบ่
อืมซ้ำ
ตัวป่น
เราก็จะเบิดติ๊บแล้วบัด พูด อืมปั่นง่ายโทษนะ
ยกเองนะฮะ
มามามา
อืม อืมอืม พอลูกพ่อแม่บ่ทันได้เกลือมันบ่ได้เกลือ
อืมมันสิงามลูก
พ่อมันสิแน่บอกให้ น้ามานั่งอยู่สิมา น้ามันซื่อๆเด้อ มันสิญาติมือแล้วหั่น
อืมสิต่อมือนะฮะ
แม่งก็ดื้อนะ
เราคนมากแล้วเนี่ย เออหาคม
เอา บ่อยากให้ บ่ให้ต้มแกงลูกบ่ว่า
อืม นั่นคมกว่านี้
อืม ผมให้แกงลูกนะ
เนี่ย
ไผสิ
เนยถือตัวรสชาติกิน เนยกินความแสบหวานหวานหวาน เฮ้ยแกเออหวาน รสชาติหวานหมดเลยเรา
แกงแห้งเนี่ยบ่ฮะ
เขาได้ร้ายเปล่าไปหา
แค่ว่าเพิ่นจะเฮ็ดแกงแห้งอยู่ตรงหมดผมบ่จัก เนาะ
เพื่อนไปนะ
นะคะเจอเพื่อน
อืม
พี่น้องฮะ
อืม
ลูกหลานแล้วฮะ
ไปหาเรากันเนาะ
อืม ไปทางภายนอกถามเขาอยู่
เขาเหมา
เขามีเวียกบ่เจ้า มาเราไป เป็นดองเป็นยังบ่เจ้า
อืมเป็นไง แม่ได้เครื่อง
อืม
บอกเอาตัว
ลูกหลานเขา
มันขาวสิบัดเล็บไปลูก
พ่อลูกพ่อ พ่อเลยหมาไก่อยู่คบกันขนาดแล้วเว้ย เพิ่นแล้วสิบ่ได้กินข้าวมื้อ
อืมสิลูกขจีมันแล้ว
อืมขอขอขอลองขอลอง ขอลองขอจีงามขอ
นายไปหามาให้น่ะ
อืม คนน่าจะมาเลย
โอ้มันปิ้งไปซ้ำมัน
อืมอืม
ให้เออกินมาหาหน่อยพอแล้วไก่นะ
จะท้องนั่น
อืม
จะท้องเด้อ นี่ที่บ่ให้ก็บ่แท้ ฟังฮะ
ไม่ปอดเนาะ ยังอิ่มอยู่วะ ไอ้ไอ้จิ้ว จะกินใส่ได้ไหม
อาดเลย เบิ่งปาม มือขาดแล้ว เป็นหัวบ่ดี
ข้าวเขาไม่กิน
อิ่มสิ
เป็นยังไงลูก อ่ะเราชิมนะ
อืมกินสนุกกินกิน
กินซะกินซะลูกมาให้แม่มาให้แม่
กินซะกินแต่ปากซะให้แม่ไป
ให้แม่
แม่เด้อให้แม่ไป
อืมมาเฮ้ย
แม่ <laughs> โอ้ยมาป้อน ไป
ปวดปวดปวด อะติ๊กตักอะติ๊กตัก อะติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก
ชายางขึ้นอยู่นะ
จะมามาหำเด้
เพื่อคนนั้นเพื่อนจริง มาหน่อยมันไม่มัดหรอกค่ะ
อืม ตาได้สิดูแล
อืม กินดูนะ กินปากทำไง อย่าให้ไก่ได้กินกิน
จักหน่อยกับลาบอันจักหน่อยจะมามา
โอ้ยมีตัวงาม
กินหอดมาเลยทุกคน
ฮะ
กินหอดมาเลยทุกคน
ขาย หรือห้อยฮะ เนี่ย
ไม่หอมละ
แต่มันยังน้อยขาหาคนบ่ได้ได้ หามัน แพง
อืม หาแม่ตอนไก่อ่ะ
ยังลูกจะได้ยังอีกเลย จูมันอีกไหม
เอ๊ะเดี๋ยวตอนไก่
ยังบ่พอวายมันขาวขลอด เจียใส่สมต้มใส่สม อืมชอบเลย
อืมเผ็ด
ถิ่มลงอีกเลย
อืม
อีกยุบอีกแล้วมันถิ่มลงแล้วของมันน่ะ มันได้แต่ตอนนั้นน่ะโอ้ยจะแม่น อยากยุบ
มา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  บอกกิน เอาบัว เอาเอา กินแค่มองทำหรอ
อืม แล้วกูกูกูมันจะไปปอดมึงเหรอมันสิ
อืมเบื่อแล้วนะเฮ้ย บ่เฮ็ดบ่เฮ็ด บ่ป้อนกันจ้ะเอาเอากิน อืม อืมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณหนังที่จักคั่ว
ไปดีพี่น้อง
หนังที่จักคั่วมั้ง
โอ้ยเหมือนน้ำไก่เด้ ปลอปลออยู่
ไล่ไก่ไล่ไก่ให้ไง
เมื่อ
ไล่ไก่ให้ไงไล่ไก่ให้ไง
จุ่มอยู่ไกลอยู่ไกลโพดจุ่มไก่ไก่โพด อย่า กินไปเป็นบุญกิน ไปกินกับย่าง กูละลายดิ ไก่แม่ไปสิหาโต นี่ลูกอ้อมฉะนั้นอยู่ไก่ไม่ดำใหญ่ท่านน่ะมานอนมันมันหลับมานอนตอนนี้
โอ้ยตักหนักมาเองไป
อะ
กิน กินเถอะ
กินซะลูกกินซะ โอ้ประตักเองโอ้จะได้เชื่องน้ำอีกแล้วเนาะ
ให้แม่ตักให้แม่ตักหน่อย
ไว้ขึ้นเอาน้ำบ่ได้ อ่ะโอ้หลายคน หลายละก็สมัครเอ้ากินเอง อืมข่ายเขากินเลย
อืมอืมอืม
เอาแม่ให้กินหรือไหม
ไปกินไหม มันสาวมองบอกปันไดกับเขา
ถือเอง เออ
เอาแรง
เอาสิเอาไปแล้วแล้วคะแนนนี่ ตักให้พ่อ ถ้าแต่เราไม่ได้ย่างเลยนะ อันนี้ย่างแท้ น่ะ แอะเลย เลาะพื้น
เนี่ยมันเข้าอีพุ่มเนาะคนไม่ทอด
โอ้มันท่านพอกินเถอะทำอะไรมือหนึ่ง
อ่ะบอลเพื่อนตัวเขาไปยิบสิ่งนะป้าไปอีพุ่มมันแล้วหนึ่งมันเต็มหัวเจ้ามาที่ไหน
มันส่งสิ
อ่ะเขาอย่างไปทางหัวเราเด้
กูดิ
อย่างไปส่งขายเราเด้
อืม
อ้าว คือมีหนังเท่าอีพุ่ม
มันเป็นก่อนก็มีเอ้ยขึ้นได้ไปไปพี่เข้าค่ะอย่าไป
เอาไปเราเอาไปขายในตลาดได้ขาย
บ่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 
โอ้ไม่ได้ให้ไม่ได้ให้
เจ็บบ่หายลูกใส่หมวกไปยังมันหนาว
ต้องมา
ก็รอรีบมาเนี่ย
โอ้หล่ออะไร
ว่ารอดิ
เออเออเออหล่อหล่อหล่อลูกเราลูกเราโอ้ไปทำจะขอให้แม่ใช่ป่ะ
บ่ให้จูม บ่ให้บายบ่ให้แม่จูม้
อืมให้แม่ใช่โอ เก่ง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 มาให้มาว่าลูกแบบนี้รอไปจักทำมาลูก มาเอ้ยน้ำทันว่าหน่อยรอบ่ทำมาเด้อ
มาส่งมาพี่มา พี่มาส่งมาเด้อ มามาส่งมานะแม่พี่มา ใช่มาเด้ลูกหมาเด้ คุณคุณใช่ละมาหน่อยนะ อากู ไม่ใช่ใช่หมาเด้บักปีโป้เด้ น่ะบักปีโป้บักดิโดเด้
อืมห้องมันห้องมันควักกันมา
น่ะขวกมาแล้ว <laughs> มือ เอ้ยมือหน่อยนะคุณ
อืม
ขวกเยอะเลย
จากความพอกันใหม่เด้อพี่น้องขอบคุณหลายที่มาเบิ่งมาชม
เห็นเด้อหามเห็นอยู่ เห็นอยู่ลูกหมาน่ะ